สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้เจนไหนยังไงก็ปีโป้ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์ ยาดมตราถ้วยทองชื่นชมความขยันในตัวคุณ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ ครีมอาบน้ำโปรเทค
สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรนะคะใน Nine Entertain Night Live ตอนนี้พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาติดตามกันค่ะกับวิลสมิธเขาได้ออกงานครั้งแรกนะคะ หลังจากที่เจอประเด็นดราม่าในออสการ์ค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
หนึ่งปีมีครั้ง ร้อนนี้ฟรีค่าไฟกับ Air Carrier X Inverter Plus วันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
หนึ่งปีมีครั้ง ร้อนนี้ฟรีค่าไฟกับ Air Carrier X Inverter Plus วันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ที่นี่กับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวไปดูกันครับ
พวกเราวางใจ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้
ทำได้แล้วตราแม่ครัว
ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
ทำไมต้องเลือกวิตซีหรือกันแดด ต้องนี่ ใหม่นีเวียซุปเปอร์ซีพลัสมีวิตซีเข้มข้น ห้าสิบ เท่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ ซึมเร็ว ช่วย boost ผิวรู้สึกดู bright ใน เจ็ด วัน สวยครบจบเป๊ะทุกวัน ลองเลยจากนีเวีย
เฮ้ย นี่มันเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลนี่ แต่ก็อร่อยเหมือนกันเลยอะจะเป๊ปซี่หรือเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล
ก็อร่อยเหมือนกัน
ซัมเมอร์นี้ลองเลยเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
เวลานัดฉันตรงเวลาบอกจะมาก็ตามเวลาก็ตั้งไว้และแก้ปัญหาให้
เอ ไอ เอส Fiber ยกระดับมาตรฐานบริการใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดตั้งเร็ว ช่างมาตรงเวลา แก้ปัญหาเร็วใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เธอเธอ
อ๋อ ไม่กินปาก
สุขภาพช่องปากมีปัญหา ลองนี่คอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี สดชื่นสบายปาก สูตรใหม่ต้องลอง
ในตอนนั้นเราฝันว่าคนไทยจะได้กินผักดีๆ เหมือนที่เราปลูกให้แม่กิน วันนี้เราจะฝันให้ไกลยิ่งกว่าเดิม
โอ อาร์ โอกาส
สนับสนุนโดยเราเข้าใจทุกปัญหาสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
Air Carrier X Inverter Plus Plus อีกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ
บันเทิงต่างประเทศนะคะ เราจะมาคุยกับหนุ่มคนนี้ค่ะ นั่นคือเบน เอฟเฟกหลังจากที่เขาขอแต่งงานกับสาวเจโลไปนะคะ ดันเจอประเด็นค่ะว่าเขาไปเข้าเว็บหาคู่นะคะ เอ๊ะ มันเป็นยังไงกัน ส่วนวิลสมิธค่ะ หลังจากที่เก็บตัวเงียบนะคะ หลังจากเหตุการณ์ออสการ์ตอนนี้ออกงานเรียบร้อยแล้วค่ะ
พระเอกออสการ์วิลสมิธโผล่ที่เมืองมุมไบ
ค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาติดตามกันค่ะว่าวันนี้ดราม่าวันนี้จะมีประเด็นอะไรมาให้ได้ติดตามแม่บุ๋มรออยู่นะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว อย่าลืมกลับมาเจอกับ ช่องทางเดิมวันนี้สวัสดีค่ะ